ช่อง MotorMotion ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีกหนึ่งคลิปที่จะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยีสุดล้ำจากสหรัฐอเมริกา ปี สองพันหกสิบสอง ที่จะเปลี่ยนอนาคตของวงการอวกาศไปตลอดกาล วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับจรวดรุ่นใหม่ล่าสุดจากอเมริกา ที่ถูกขนานนามว่าเป็นจรวดที่ทรงพลังและฉลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา ปี สองพันหกสิบสอง สหรัฐอเมริกาเปิดตัวจรวดลำใหม่ล่าสุดภายใต้โครงการพัฒนาอวกาศขั้นสูง โดยมีเป้าหมายเพื่อเดินทางไกลข้ามระบบสุริยะ ด้วยระบบขับเคลื่อนแบบพลาสมา X Hybrid ที่พัฒนาโดยนาซ่าและบริษัทเอกชนชื่อดังด้านเทคโนโลยีอวกาศ จรวดรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า VanguardAscendant ออกแบบมาเพื่อภารกิจระดับลึกเช่นเดินทางไปยังดาวยูเรนัสหรือแม้กระทั่งออกนอกระบบสุริยะ มันใช้วัสดุผสมคาร์บอนนาโนระดับโมเลกุลที่มีความแข็งแรงสูง แต่มีน้ำหนักเบาอย่างเหลือเชื่อ ระบบขับเคลื่อนพลาสมา X ทำให้ VanguardAscendant เดินทางด้วยความเร็วถึง สามแสนห้าหมื่น กิโลเมตรต่อวินาทีหรือเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสงจึงสามารถลดระยะเวลาการเดินทางระหว่างดวงดาวจากหลายสิบปี เหลือเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ภายในยังติดตั้ง เอ ไอ รุ่นใหม่ที่สามารถควบคุมการเดินทางแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ สามารถตัดสินใจหลบหลีกวัตถุในอวกาศ ปรับเส้นทางและประเมินความเสี่ยงได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาสัญญาณจากโลกเลย อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบป้องกันตัวที่ใช้พลังงานแม่เหล็กควอนตัม สามารถสร้างเกราะพลังงานรอบตัวยาน เพื่อป้องกันเศษซากอวกาศหรือการโจมตีจากเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวในอนาคต น้ำหนักของ VanguardAscendant อยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบ ตัน สามารถบรรทุกสิ่งของได้มากถึง สองร้อย ตัน และบรรจุนักบินอวกาศได้ถึง สิบ คนพร้อมห้องวิจัย ห้องทดลองและระบบสร้างพลังงานแสงอาทิตย์รุ่นล่าสุดที่สามารถผลิตพลังงานได้ตลอดทั้งการเดินทาง ที่น่าทึ่งที่สุดคือจรวดนี้ถูกออกแบบให้ใช้ซ้ำได้มากกว่า ห้าสิบ ครั้งโดยมีระบบลงจอดอัตโนมัติทั้งบนดาวเคราะห์และสถานีอวกาศ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในการส่งของและนักบินไปยังอวกาศในระยะยาวได้อย่างมหาศาล ราคาค่าพัฒนาเบื้องต้นของ VanguardAscendant อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองพันล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นการลงทุนระดับชาติของสหรัฐในเทคโนโลยีเพื่ออนาคต เป้าหมายระยะยาวของจรวด VanguardAscendant คือการนำมนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ภายในปี สองพันเจ็ดสิบห้า โดยใช้เทคโนโลยีทั้งหมดที่กล่าวมาในคลิปนี้ จรวดนี้ไม่เพียงแค่พาเราเดินทางในอวกาศได้เร็วขึ้น แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐอเมริกาในการเป็นผู้นำด้านการสำรวจอวกาศแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง คุณคิดอย่างไรกับจรวด VanguardAscendant ปี สองพันหกสิบสอง จากอเมริกา คิดว่าจะสามารถเปลี่ยนโลกหรือพาเราไปไกลลบว่าที่เคยเป็นมาได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม MotorMotion เพื่อไม่พลาดข่าวสารสุดล้ำจากโลกอนาคต